สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ ฝากติดตาม ทั้ง2ช่องทางด้วยนะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดท่านใดสนใจที่เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมงคลต่างๆ หรือความฝัน ก็ ช่องโหรวิศวะพารวยนะครับ ลงทุนน้อยแต่ได้กำไรงามนะครับ ส่วนช่องดวงมงคลชีวิตเช่นเคยครับ ผมจะบอกว่าเน้นเรื่องสอนก่อนนะ ให้ผมมองว่าผมสอนแล้วทุกท่านเข้าอกเข้าใจ ผมจะดีใจมากและส่วนหนึ่งตอนนี้ คนที่เข้าไปเรียนในช่องทางสมาชิกก็เริ่มทยอยที่จะส่งการบ้าน บางครั้งผมตรวจช้า ต้องขออภัย ในช่องสมาชิกเนี่ยครับ ผมสอนโหราศาสตร์ไว้พื้นฐานเพื่อจะมาประยุกต์ใช้กับสิ่งที่ผมสอน องค์ความรู้นี้ครับ หายากไหมยาก กว่าผมจะได้มาแต่ละสรรพวิชานี่โอ้โห แทบเลือดเนื้อแทบกระเด็นนะครับ ไม่ได้ง่าย แต่ผมเอามาให้เพราะผมเป็นห่วง ห่วงคนที่ชอบฟัง โหราศาสตร์กับห่วงกับคนที่อยากเรียนโหราศาสตร์และไม่มีเวลา ฟังเพลินๆครับ แล้วก็เช่นเคยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการเสริมเติมแต่งดวงชะตากฎของการเสริมเติมแต่งดวงชะตารากเหง้า ของเขาคือโหราศาสตร์ เราลอง ศึกษาหาความรู้กฎของโหราศาสตร์มีอยู่ด้วยกันหลักๆเลยมี 22 กฎ คืออะไร 12 ช่องราศีนั่นเอง ช่องเงิน ช่องลูก ช่องหลาน ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถเราหรอก กับอีก 10 ข้อคือ ดาวอาทิตย์คืออะไร ดาวจันทร์คืออะไร ดาวมฤตยูคืออะไร ฟังกันเพลิน ผมเชื่อว่าทุกท่านเก่งแน่นอน และ เราก็จะมาเรียนรู้ว่า เมื่อเรารู้พื้นฐาน 22 ข้อแล้ว เราก็มาดูว่า เราอยากแก้อยากเสริมอยากเติมอยากแต่งยังไง บางถิ่นที่เขาอาจจะคิดแพง บางทีที่อาจจะคิดถูกอันนี้แล้วแต่ท่านไปเจอนะครับ ข้อแรกเขาบังคับว่าให้แก้ที่นิสัย พฤติกรรม สันดานเรานี่แหละครับ อย่าโกรธกันนะ เพราะอะไร เฮ้ย เราตื่นสายก็ตื่นเช้า นะครับ เราตื่นเช้าแล้วก็ตื่นเช้ากว่าเดิมดูไหม แต่ยกเว้นว่า เอ้ย เราทำงานกลางคืน เราจะตื่นเช้าได้ไง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ยกยอด โหราศาสตร์จึงมีเพศ วัย อายุ ฐานะ ภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ เราทำงานกลางคืนก็ตื่นสายได้ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เพราะอาชีพเราเป็นแบบนั้น กับ แก้ด้วยการสวมแหวน แต่บางท่านเป็นหมอเป็นพยาบาลสวมแหวนไม่ได้ก็ต้องไปแก้ในข้อ3คือแก้ที่ชัยภูมิของร่างกายก็คือหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าเห็นไหมหนังจีนนะครับเขาจะมีหัวต้องใส่พลอย บัลลังก์เขานี่ต้องมีอาจจะเป็น พญาหงส์ นะครับหรืออาจจะเป็นพญาเต่าพญาเสือโคร่งเห็นไหมแต่ละคนดวงชะตาจะไม่เหมือนกันต่อมานะครับก็คือ การแก้ที่ชัยภูมิหรือฮวงจุ้ยแล้วก็แซกีและฮวงซุย คุณถนัดอันไหนใช้อันนั้นแต่โหราศาสตร์ สามารถที่จะพาคุณ ไปได้ทุกที่ทุกทางแน่นอนดังนั้นเรามาดูดวงครูดวงที่3กันครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ช่องกัมมะนะครับจะเรียกว่าเรือนก็ได้นะครับจะเรียกว่าตำแหน่งก็ได้จะภพก็ได้จะช่องก็ได้นะครับอาจารย์ผมก็เรียกช่องก็ได้ลูกเอ้ยง่ายๆเข้าใจตรงกัน บางถิ่นที่เรียกว่าห้องก็ได้นะครับห้อง1ห้อง2 3เอาที่เราเรียนเถอะขอให้คุณเข้าใจนะครับดังนั้นช่องกัมมะห้องกัมมะภพกัมมะแปลว่าอะไรงานแปลว่าเรียนแปลว่าสิ่งที่คุณกระทำในภพภูมินี้คุณจะทำหรือไม่ถ้าดาวดี กระทำแล้วก็ มันกระทำแน่นอนแล้วแหละครับแต่อยู่ที่คุณจะเหยียบเบรกมันหรือไม่หรือคุณจะเหยียบ speed เท่านั้นเองนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากรรมนั่นเอง ที่บอกว่าเอ๊ะกรรมดีกรรมชั่วมันเกิดจากช่องไหนคือช่องกัมมะครับผม ดังนั้นเราก็มาดูกฎข้อที่1ของการเสริมเติมแต่งดวงชะตากันที่ เราถือว่าสำคัญมากนะครับเราถือว่าสำคัญมากดังนั้นเริ่มกันเลยกฎข้อที่1 มาดูที่ลัคนาที่1ของเรา นะครับลัคนาที่1ว่ามีดาวประจำตัวเป็นดาวอะไรนะครับ ก็คือดาวพฤหัส นะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะต่อให้เป็นดาวพฤหัสก็ตามนะครับดังนั้นเป็นดวงคนสาเหตุที่ผมให้ดวงนี้เป็นดวงคนก่อนฟังนะก่อนเพราะว่า1อายุเขายังน้อยอยู่นะครับ เขาอาจจะอยากมีความสุข อาจจะอยากมีแฟนอาจจะอยากดิ้งแดงดังอาจจะอยากไป ล่อนเล่พเนจรตามภาษาเขานะครับแต่ เราจะแยกยังไงอะครับหนึ่งแยกวิธีแรก ใครก็ตามที่มีดาวที่เป็นดาวคน ดาวจันทร์เลข2เป็นดาวคนดาวอังคารดาวคนดาวพุธเลข4ดาวคนดาวศุกร์เลข6ดาวคนดาวเสาร์เลข7ดาวคนแน่นอน แต่บางท่าน มีดาว5หรือ8อันนี้ถือว่าเป็นกึ่งคนกึ่ง เทวดา นะครับอันนี้ไม่ยากกึ่งคนกึ่งเทวดา ส่วนใครก็ตามที่มีดาวมฤตยูเลข0กับดาวพระเกตเลข9ถือว่าเป็นดาวเทวดาทันทีไม่เป็นโลกมนุษย์ใบนี้ นะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิดังนั้น สมมุติว่าคุณได้ดูดวงกับใครก็ตามที่เขามีเลข5กับเลข8เป็นดาวประจำตัว เขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเลยว่าคุณจะอยู่ในโลกใบนี้แบบคน หรือเทวา เทวาคืออะไรมีคนเลี้ยงมีเทวดาเลี้ยงนั่นเองแล้วแยกยังไง สมมุติว่าผมเนี่ย แก่แล้วนี่แหละนะครับจะ60แล้วเนี่ย ใจผมอยากจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยากจะสอนคนให้มีความรู้ ใครรวยเราก็ดีใจใครเสียอกเสียใจเราก็เสียอกเสียใจกับเขา เรียกว่ามีน้ำจิตน้ำใจที่จะเอื้ออาทรหรือสงสารหรือช่วยเหลืออันเนี้ยเป็นเทวดาทันที แต่ผมเนี่ยหัวขาวนั่นแหละโอ้โหยังอยากจะโอ้โหไอ้นี่รวยเหรอเดี๋ยวจะ เราต้องรวยกว่าเขาเราต้องเลิศกว่าเขาเราต้องดีกว่าเขาเราต้องเด่นกว่าเขาอันเนี้ยยังมีวัฏฏะสงสารที่เป็นโลกมนุษย์เป็นคนอยู่ดังนั้นน่ะ ดวงชะตานี่เป็นคนทันที หรือตอนเนี้ยเราอยากเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวเป็นเทวดาทันทีกับเด็กบางคนเนี่ย ลูกค้าผมบางคนเนี่ยฝึกให้เด็กฝึกให้ลูกนั่งสมาธิใช่ไหมครับนั่งหลับตาปี้เลยส่งรูปให้ดูน่ารักนะครับนี่คือเด็กคนเนี้ย ถ้าผูกดวงแล้วเป็นดวงเนี้ยเขากำลัง เป็นดาวเทวดาแต่ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเขาเป็นอายุ5ขวบแต่พออายุ20ผมแต่งงานนะ เขาอาจจะกลับมาเป็นดวงคนเหมือนเดิมดังนั้น ดาวสองดวงเนี่ย เขาเรียกว่าอนุโลมปฏิโลมกลับไปกลับมาได้ครับสิทธิ์ของคุณทันทีแต่อันนี้เราสอนให้เขาเป็นดวงคนก่อนนะ แล้วใครอะรู้จริงว่าเขาเป็นดวงคนเทวดาก็ตัวเขาเองนั่นแหละครับหรือตัวเราเองเนี่ยอ๋อนิสัยเราเป็นแบบนี้นะ ดังนั้นมันมีความสำคัญมีนัยสำคัญในการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตาสำหรับดวง58พอสมควรเนี่ยครับเขาจะบอกว่า ใครก็ตามที่เป็น5หรือ8เป็นหยินหยางทันที จุด เป็นจุดตายไม่แน่นอนคิดว่ารอดอาจตายคิดว่าตายอาจรอด นะครับอันนั้นก็คือ ความรู้ของโหราศาสตร์ขั้นสูงแต่เรามาเรียนรู้กันครับเราจะพูดถึงช่องกรรมะคืองานนะได้ดาวจันทร์นับนะ นับเท่าไหร่นับ10นับที่ลัคนานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีคนถามผมว่าอาจารย์ทำไมบางครั้ง เมื่อภาคคำนวณให้นับ0บ้าง ที่ลัคนานับ10บ้าง ถ้าเราจะนับศูนย์ก็ต่อเมื่อเราเรียกว่า ผูกดวงเพื่อหาลัคนาราศีเกิดแต่เพื่อภาคคำนวณหลังจากนั้นมาเรานับหนึ่งที่ลัคนาเสมอ นะครับให้เข้าใจตรงกันนะดังนั้น ช่องกัมมะได้ดาวจันทร์โอ้ยง่ายมากเลยดาวจันทร์แล้วก็ดึงดาวจันทร์มาดาวจันทร์เลข2เขียนแบบนี้เนาะแล้วก็มาดูว่า คู่มิตรคู่ท่าคู่สมบูรณ์เขาอ่ะมีอะไรบ้างคู่มิตรคู่ท่าคู่สมบูรณ์เขาก็คือคุณพ่อคุณแม่เพื่อนเขาแหละที่จะทำเขาเจริญขึ้น ลักษณะชนิดเขาเรียกว่าเสริมดวงนะครับไม่ได้แก้ดวงแต่ถ้าเกิดดาวเสียในช่องนั้นเขาเรียกว่าแก้ดวงดังนั้นเราต้องการเสริมดวงให้มีการมีงานเพิ่มมากขึ้น ดีไหมดีนะครับเหนื่อยไหมเหนื่อยได้เงินไหมอีกเรื่องหนึ่งนะครับดังนั้นมีเลขอะไรบ้างดาวจันทร์เนาะมาดูเลข2มีอะไรบ้างมีเลข4มีเลข5มีเลข8ดังนั้นมีเลขอะไรมีเลข4มีเลข5มีเลข8แล้วก็เหลือบมาดูครับเรียกว่าเช็คดวง step ต่อมาว่าในมณฑลจักรวาลเราหรือราศีเกิดเราเนี่ย เลข4เลข5เลข8ดีไหม หมายถึงว่าดีในช่องดีในภพดีในเรือนดี ถ้าดาวไหนเสียตัดทิ้งไปก่อนในกรณีที่มีดีให้เลือกนะครับดังนั้นเรามาดูครับ เลข4เลข5เลข8นะครับมาดูซิ ราหูเสียเป็นอริตัดทิ้งไปเลยเหลืออะไรเหลือเลข4เหลือเลข5อะไรดีสุดล่ะในกรณีที่เลือกได้ ถ้ามีสมมติว่าเหลือ4อันเดียวไม่ต้องเลือกใช้ได้เลยพระพุทธแต่บังเอิญว่ามีทั้ง4และ5ตอนนี้4กับ5มีคุณภาพดาวเท่าไหร่ประมาณ 98% สมมติเฉยๆนะแต่เราต้องการโอ๊ยอยากอาจารย์อยากได้ 100% ไหนๆก็ไหนๆมีให้เลือกนี่เราก็เหลือบมาดูในทักษาครับว่าอะไรดีที่สุดก็มาดูว่าพุธก็ดีเนาะเลข4 5ก็อภิมหาดีดังนั้นอ่ะ5นี่ 100% พุธเนี่ยประมาณ 99% โอ้ยจริงๆก็ต่างกันนิดนึงเนาะดังนั้นก็ตามคุณเลยเพราะอะไรสมมติว่าดวงนี้เป็นผู้หญิงเนาะเขาอาจจะอยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแยะมากมายอันนั้นตามอรรถรสคุณดังนั้นเราก็มาใช้5หรือ4ก็ได้แต่กฎข้อแรก อะไรมีดาวดวงเดียวสวมแหวนได้ไหมอาจารย์สวมแหวนก็ได้แต่อาจารย์วันนี้เราเสริมเติมแต่งบริเวณหัวข้อบาไหล่จรดปลายเท้าดังนั้นเราก็ไปดูว่า ราศี อะไรราศีธนูไปดูนะ เขาไปดวงคนราศีธนูอยู่ไหนเอ่ย อยู่โคนขาใหญ่กับ ต้นขา สมมุติว่าคนที่เขายืนตรง นะครับโคนขาใหญ่คือต่ำกว่าเครื่องเพศลงมาจริงๆมันจะอยู่บริเวณฝ่ามือนะคนนี้เขาอาจจะฝ่ามือสั้นไปหน่อย <laughs> คุณลองสมมติว่าคุณยืนตรงแล้วกัน แล้วคุณก็เอามือไปตีโคนขาคุณน่ะ ตีด้านหน้าด้านหลังทั้งหมดนั่นแหละคือจุดที่ดีที่สุดของการเสริมเติมแต่งดวงชะตาบริเวณโคนขาใหญ่ที่เกี่ยวกับเรื่องงานดวงนี้แต่ละคนแต่ละดวงไม่เหมือนกันนะดังนั้นโคนขาใหญ่เขาเนาะอยู่ตรงเนี้ยเอาสมมุติกลมๆนะครับไม่อยู่ใกล้เครื่องเพศเกินไปไม่อยู่ใกล้หัวเข่าเกินไปอยู่ด้านหน้าด้านหลังได้หมด นะครับอยู่ด้านหน้าด้านหลังได้หมด ง่ายๆอย่าอยู่ใกล้เครื่องเพศอย่าอยู่ใกล้หัวเข่าเกินไปจุด center ที่ดีที่สุดคือกลางฝ่ามือคุณที่คุณตีลงไป บนโคนขาใหญ่นั่นแหละ ง่ายๆนะครับดังนั้น เมื่อเรารู้แล้วอาจารย์มีวิธีอื่นที่แขวนไหมมันยุ่งจังเลยมีครับโอ้ขออภัยด้วยมีคนสมัยก่อนเนาะเขาจะทำแบบนี้นะคุณดูตามผมนะคนสมัยก่อนเขาจะ หาเชือกแขวนตรงนี้ แล้วเขาจะหย่อนยาวไปถึงตรงนี้เลย เหมือนเราเล่นลูกดิ่งหนึ่งวิธี นะครับที่ง่ายวิธีสองเคยเห็นนักมวยสมัยก่อนไหมที่เขาจะแขวนอะไรผูกอะไรตรงนี้ นะครับเขาก็ใช้กันนะครับแต่คุณมีวิธีอื่นมากกว่านี้ไหมมีครับคืออะไร แขวนสักเจาะเห็นไหมครับแขวนสักเจาะดังนั้นวัตถุมงคลที่คุณจะแขวนสักเจาะมีอะไรพระพุทธมีอะไรบ้าง อะไรก็ตามที่เป็นกฎต่ำกว่าซื้อลงไปอย่าเอามาใช้คือมหาเทพองค์เทพหรือ อะไรที่มันเกี่ยวกับคนกราบไหว้เยอะๆครับก็คืออะไร พระแม่คงคาห้ามดังนั้นที่นิยมแล้วกันครับก็คือหยก มรกตเขียวซองได้หมดนะครับเน้นที่สีก่อนถ้าเกิดอาจารย์ผมสัก หยกมรกตเขียวซองได้ไหมได้ครับแต่คุณต้องเติมสีลงไปด้วยแต่ถ้าเกิดบอกว่าอาจารย์ผมสักปลามังกรไหมได้ผมสักปลาตะเพียนได้ไหมได้ผมสักหมูได้ไหมได้ผมสักคนโทได้ไหมได้หมดครับนะครับส่วนดาวพฤหัสล่ะที่ดีขออภัยพฤหัสตัวนี้เนาะพฤหัสที่ดีล่ะอาจารย์ผมแขวนรูปประคำได้ไหมจริงๆมันก็พอได้นะรูปประคำนะครับพอได้นะคนสมัยก่อนเขาก็แขวนอยู่ข้อเท้าอันเนี้ยมีแต่และหรือนะแต่และหรือ นะครับ อาจารย์ผมเอาเกจิอาจารย์ไปแขวนดีไหมไม่ได้นะเสนียดจัญไรกินตัวนะขอร้องนะครับเขาจะโรคติดเตียนหรือข้อสาปแช่งอันนี้ต้องระวัง ครูบาอาจารย์ได้ไหมไม่ได้รูปพ่อเรายิงไม่ได้ใหญ่เลยนะพระอรหันต์ประจำบ้านพระแม่ธรณีไม่ได้ ดังนั้นที่นิยมแล้วกันครับ ที่นิยมอะไร บุษราคำที่เป็นสีส้มสีรสสีอิฐสีไม้สีน้ำตาลหรือสีชาอย่าสีเหลืองนะ นะครับ แล้วก็ผลไม้มงคลก็คือรูปประคองรูปประคำนะครับ ผมก็มีให้ดูอยู่นะ ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนอีกเช่นเคย เดี๋ยววันหลังผมจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็มีอะไรสักกวางได้ไหมอาจารย์สักได้ครับ สักนกฮูกได้ไหมได้ครับ สักเจดีย์ได้ไหมอย่าไปทำนะครับ ดังนั้นวัตถุมงคลเรื่องราวก็ตามนี้เลยนะครับ คุณจะสักคุณจะแขวนอะไรก็แล้วแต่สิทธิ์ของคุณ แต่ขอร้องอย่าแขวนอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเทพมหาเทพ หรือพระรหัสนี่แปลว่าเกจิอาจารย์อายาสงฆ์อาเจ้าหรือผู้ทรงศีลก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปแก้ที่ ชัยภูมิฮวงจุ้ยหรือฮวงซุยแซกีอันนี้สุดยอดนะครับ คงไม่มีใครเอาไปพลอยไปแขวนพลอยนี่ราคา10 ล้านหายครับ เขาจึงต้องนิยมใช้สัตว์มงคลไปวาง แต่ทีนี้ทั้งนั้น องค์ความรู้เนี่ยผมจะส่งต่อแด่คุณ ผมสืบสานมาจากครูบาอาจารย์ ผมก็จะสืบสานต่อยอดให้กับครูบาอาจารย์นะครับ ดังนั้น วิธีการเรียนโหราศาสตร์ ไม่ยากครับ ฟังเพลินๆอย่าตั้งใจมาก สักวันหนึ่งครับ ที่ผมชอบบอกว่า พระสารีบุตร เป็นเพื่อนรักกับพระโมคคัลลานะ เกิดตามกันทั่วกับชั่วกาลไม่เคยห่างกันเลย แต่ พระสารีบุตร บรรลุธรรมหลังจากพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะบรรลุธรรมภายใน7 วัน พระสารีบุตร15 วัน แต่ถามว่าคำว่าบรรลุธรรมเนี่ย พระ สารีบุตรเป็นผู้ไต่ตอง คิด วิเคราะห์พิถีพิถัน แต่สุดท้ายคืออะไรครับ ทุกคนก็บรรลุธรรมเหมือนกัน คือถึงยอดเหมือนกัน จะช้าจะเร็ว ถ้าเกิดคุณไม่ท้อ คุณไม่ถอย คุณมีความพยายาม สุดท้ายคุณก็เรียนรู้ เท่ากัน เหมือนผมว่าบางคนว่าอาจารย์ทำไมเก่งจัง สุดท้ายคุณก็เก่งเหมือนผม อาจจะเก่งกว่าผม เชี่ยวชาญกว่าผม เพราะเมื่อไหร่ที่คุณถึงยอดเดียวกัน มันเท่ากันหมดครับ อยู่ที่โอกาสของคุณ ดังนั้น การเรียน การฝึกฝน การฟังจะทำให้คุณไปถึงจุดหมายแน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ที่มาเป็นเพื่อนกันและเป็นขวัญแรงใจให้ผมและน้องเอมิน วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ